ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกๆท่านนะคะ
เตี้ยถอยมา
สวัสดีตอนสายๆนะคะควานยุทธสวัสดีค่ะ
เตี้ยถอย
ควานยุทธ
สวัสดีครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะ
ถอย
กำลังเตรียมตัวเอาช้างกินน้ำนะคะ
เตี้ย
โหไม่ได้เจอกันนานหลายวันเลยนะคะพอดีว่า
โอ้ยใช้บอกกระดำงูอยู่
น้องพอสกับหนูไม่สบายนะคะ กลัวว่าจะมาติดพี่เนนะคะ ประมาณ เกือบอาทิตย์นะคะ เป็นหวัดนะคะ ไม่กล้ามาหาพี่เนนะคะ แต่วันนี้หนูใส่แมสปิดปากมาอยู่นะคะ หาย รู้สึกว่าใกล้จะหายแล้วค่ะ พี่เนจ้าสวยหน่อย โอ้ยทำไมโซ่เยอะจังเลยเนี่ย เพิ่งออกจากป่ามา ฮะโซ่หลายแท้ล่ะ โอ้ตัวแดงกันทั้งครอบครัวเลยนะคะ ควานยุทธเอาไปไว้ในป่านะคะ ตอนนี้กำลังมาล้างเนื้อล้างตัวนะคะ จะพา ป้าพายายพาแม่พี่เนไปตรวจสุขภาพประจำปีนะคะ ที่โรงพยาบาลช้างนะคะ ของศูนย์โคชอาณาจักรนะคะ แต่ว่าพี่เนไม่ได้ไปนะคะ ไม่อยากให้ไปนะคะ เพราะว่าเขายังเล็กนะคะ แบบกลัวสุขภาพเขาไม่ดีแล้วไปเจอช้างเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ เรากลัวแบบว่า
ไปพ่อกันหลายแล้วมันบ่อันนี้ตัวเอาไปยังกี่ล่ะ
พูดง่ายๆว่ากลัวเชื้อโรคนะคะ
ไปย่อยกันไปเอา
เพราะว่าพี่เนเคยมีประวัติเป็นไวรัสเฮอร์ปีมาก่อนแล้วไม่อยากให้เขาไปแบบไปใกล้ชิดกับช้างเชือกอื่นๆของครอบครัวอื่นเงี้ยค่ะ ก็เลยไม่ให้ไปนะคะ เอาไว้ที่นี่นะคะ จะให้คุณหมอมาตรวจสุขภาพที่บ้านนะคะ จะเอาแต่เฉพาะคุณแม่เขา คุณป้าแล้วก็คุณยายเขานะคะ ไปนะคะ พี่เนจะเอาไว้ที่นี่นะคะ
พวกต่างจะได้ดำดีแต่ว่า ดีผิวไหม
โยกอีกหน่อยมัดเข้าไปในแจงโน่เลยบ่
ตอนนี้ทำการกินน้ำอยู่ค่ะ <laughs> เมื่อวานก็ได้
กันปันยังเลย
ไปเอาสับปะรดนะคะ มาคั้นรถหนึ่งนะคะมาให้
มันหูได้มันถือกินมันนั่นอยู่ซาหนามันห่องเลยแหม
ครอบครัวนะคะ มาให้เจ้านีนะคะเนี่ยค่ะ
มาบ่อื่นบ่ห่องเลยมันถือกินขี่มันห่อง
หญ้าหมดแล้วนะคะเข้าหน้าแล้งแล้วนะคะ ก็เลยเอาสับปะรดมาเสริมนะคะ ไม่มีหญ้าให้ตัดแล้วค่ะที่ป่าหญ้าเราปลูกไว้ก็
ไม่สายก็จะมาล้างลายได้ไหม
เฮ้ย
แบบว่ามันขึ้นไม่ทันเงี้ยค่ะ
ขี่ไปลงสาบนโต๊ะมาเหรอ
ก็เลยได้ไปเอาสับปะรดนะคะ
เกียร์ล้างบ่เลยกัน ไปเที่ยวสายเลยฮะเดียวเดียวเลยนะ
ดูสิคะช้างแดงนะคะ
เฮ้ยเดี๋ยวรอโดนจะไปยากว่าขี่ไปก่อนเลยเหรอ ขาเจเล่อยู่หุ่นที
ช้างแดง อันนี้ช้างอยู่บ้านนะคะ เขาก็เลยไม่เป็นสีแดงนะคะ ควานพี่ตาไปเอาช้างเพื่อนบ้านมานะคะ ไปแบบว่าเขาเอามาไม่ได้นะคะ พี่ตาก็เลยอาสาไป ขี่ไปตรวจสุขภาพให้นะคะนะช้างบ้านเขาตัวไม่แดงนะคะ
เอาเมียไปลงสาบ่
เขาไม่เล่นดินนะคะ อันนี้ช้างป่านะคะตัวจะแดงนะคะ
เอาไปตายขี่ไอ้หน่อยลายไอ้หน่อย มา
ที่นี่
เนาะล่างจะได้ซ้ำนึงเอาไป มันกัน
ไปสภาพนี้ก็ได้วะ
อืม
ปัจยามนั้นเขาจังไปล้างทำความสะอาดก่อนเข้ามาอีกตรวจสุขภาพแล้ว จังบ่มากลัวพี่นี้
แสดงว่าเพิ่นบ่ได้นี่จะเสียตัวนี้
อันนี้หลังจากตรวจสุขภาพเสร็จนะคะก็จะพา
นะ ห้อยเฮาอันนี้ไว้อยู่ บ่ทันเซาอยู่
ช้างทุกเชือกนะคะไปล้างตัวนะคะก่อนที่จะให้มาเล่นกับพี่เนนะคะจะไปล้างตัวนะคะ ล้างทำความสะอาดให้ดีๆนะคะเพราะว่าเราไปแบบว่าออกนอกพื้นที่ของตัวเองแล้วไปโรงพยาบาลเงี้ยไปแบบ ไปพบปะช้างเชือกอื่นแบบว่าเหมือนไปเหยียบอึเหยียบเยี่ยวมาอย่างเงี้ยค่ะก็กลัวเชื้อโรคนะคะ
ขึ้นมาไปหน้าเขา
ต้องไปล้างตัวก่อนจะมาหาเนเปียเนเปียจะเอาไว้ที่ไหนวันนี้ พี่เนไว้นู่น ไว้ไหน พี่เนไม่เด่นเลยวันนี้พี่เนไม่เด่นเลย <laughs> ไม่ได้ช้างตัวอ้วนๆมายืนใกล้กันพี่เนหายเลย ไม่เห็นตัวพี่เนเลย เอาพี่เนไว้ข้างบ้านก่อนรอป้าเขามา ค่อยไปอยู่ใต้ร่มไม้กับป้าเขา ให้ป้าไปตรวจสุขภาพประจำปีรับยาถ่ายพยาธิก่อน ต้องใส่โซ่ไว้ไม่มีใครอยู่นะคะเขาไปกันหมดทุกคนเลย นี่ถอยไปลูก ไม่มีกล้วยนะวันนี้ วันนี้หนูอยู่นี่ก่อน สิบได้สับปะรดให้ สับปะรดเราไปเอามาเดือนละครั้งนะคะเดือนละ1,000 รถนะคะ เอาไว้ให้เขาได้กินเสริมกันกับหญ้าที่โครงการเขาแจกแล้วก็อ้อยด้วยนะคะ เดินเร็วไม่ได้ลูกหนูมีโซ่ดูเขาจะลองหาป้าเขา ป้าเขาไม่อยู่แล้ว ดูสิ มาดึงออกแน่ <laughs> ได้แนวเล่นไม่แล้วเด้น่ะเมื่อนั้นก็เฮ็ดปุงจีดหักเป็นอันไปแล้ว มีโมโหนะ โมโหไม่ได้ไปเหรอลูก ฮะ บ่เอาอ้อยกับสับปะรดให้ติเนี่ย ไม่ได้เจอนานหลายวัน <laughs> ไม่ต้องมาเลือกตาซะเลย 4-5 มือจะบ่ได้พอกัน แต่แม่ใส่แมสปิดปากอยู่นั่นนี่ <laughs> แม่ไม่ต้องกลัวแม่หรอกแม่ใกล้จะหายละ น้องพอดก็ไม่สบายนะคะ ลูกชายติดจากน้องพอดนะคะ ลุงเขาก็ติดคุณพ่อเขาก็ติดนะคะ กินยากันสนั่นเลยค่ะ หนูก็ติดนะคะ ก็เลยไม่ออกมาหาเจ้าเนนะคะ ไม่อยากมาจับไม่อยากมานี้เขาเวลาออกมาก็ต้องมาจับมาอะไรเขาก็เลยไม่ออกมาตัดสินใจไม่ออกมาเลยค่ะ อันนี้ก็กินยา 3-4 วันก็เริ่มหายแล้วค่ะ หายเจ็บคอแล้ว น้ำมูกก็ลดแล้วค่ะ แต่วันนี้หนูใส่แมสปิดปากมาอยู่ ล้างเจลมาแล้ว เบิ่งคนทางคุณเพื่อสิพากันไปรูปแบบใด เดี๋ยวแม่ไปเบิ่งทางคุณก่อนลูก เพิ่นว่าแม่นเอาเฮามีอ้อยเพิ่นมากลัวเฮา มาควักเฮาไว้ บ่ได้อ้อยมาให้เลย กล้วยก็บ่ได้มาให้ เพิ่นสิพากันไปรูปแบบใดทั้งที มีพังแตงโม พังทองเงิน พังคำแสน แล้วก็พังจันเพ็ญนะคะ ป้าดขี้ดินเนี่ยอยู่คอ กับอยู่หลังเลย แม่ทองเงินต้องผูกนะคะ เดี๋ยวเขาซนนะคะ ไปตามถนนเดี๋ยวเขาซนนะคะ ทีนี้นี่สิกินอย่างนี่ ครอบครัวเราใช่ค่ะ แตงโมค่ะครอบครัวเราได้มาถึงแล้วนะคะ ตาช่างนะคะ แตงโมหนักเท่าไหร่ เอาไงเติงเจ้าคือขับรถสิ่งแท้
เอารถซิ่งเดี๋ยวได้อีกก็มาหมกมาลงพอดีเนาะ
เจ้าจังไดลงคักลงแน่แท้ อันนี้คนสวยหรือหนุ่มหล่อเนี่ย หนุ่มหล่อ แตงโมหนักเท่าไหร่อะ เขาเบิ่งจังได เขาเบิ่งจังไดตันเก้าบ่นะ
แตงโมไม่เอายาใส่นะคะ
แตงโมหนัก1 ตัน 9 1 ตัน 9ดูทางจันเพนเรานะคะ พี่ต้าอย่าบังซีน จันเพนเรา ดูฮะรวมกับตัวเล็กในท้องด้วยเขาจะเท่าไหร่ อันนี้คือสันนิษฐานนะคะ ว่าเขาท้อง <laughs> 38 3880
คนนี้ชื่ออะไรนี่
แต่ก่อนเขาหนักเท่าไหร่
จันเพนจันเพนไหม
จันเพนค่ะ
3880ควานหนักเท่าไหร่เอ่ย
ควาน
2
ควานหนัก62ค่ะ ยายเตี้ยอย่าเพิ่งมาขึ้นยายเตี้ย อันนี้ทองเงินนะคะ ทองเงินหนักเท่าไหร่
จันเพนเอายาถ่ายไหม
ไม่เอาอีกเหมือนเขาจะท้องไม่อยากถ่าย
เอายาบำรุงไหมพี่
2185ทองเงิน
ใครนี่คนนี้ใครนี่
ทองเงิน
2185ไม่ลบ
มิวมารับยาหน่อย ทองเงินเอายาถ่ายไหมคะ
ทองเงินถ่ายกันหมดทุกเชือกแล้ว
หมดแล้วเอาแค่วิตามินเนาะ
ตายหมดทั้ง3-4ตัวแล้ว
เอาแต่วิตามิน
ตายทั้งเบิด ตายทั้งเบิดแล้วใช่ไหม
ใช่จะทั้งเบิดแล้ว เอาวางไว้ก่อนนะ
แคลเซียมเอาบ่
เอามาโหลดว่าแต่บ่แม่นยาทายพยาธิ
เอาวิตามินกับแคลเซียมเนาะ
คำแสน35
3545
3545
เอามาลุงหัวหน้าใส่เลยเด้อ
เอายาถ่ายหมดเลยทั้งบ้านนะคะ
ไม่เอายาถ่ายอะถ่ายไปแล้ว
ช้างมีตัวไหนท้องบ้าง
น่าจะจันเพนนะคะ
จันเพน
ใช่ค่ะ
ตัวอื่นไม่ท้องหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน มันดูไม่ออก
แต่จันเพ นนี่ท้องกี่เดือนแล้ว
น่าจะเกือบปีแล้วมั้ง
35โอ้3ตัน5หนัก
ตัวอื่นก็
โหพี่เน ร้องไม่หยุดเลยนะคะ เมื่อกี้ที่ป้าเขาไปตรวจสุขภาพ โอ้ย ป้ามารับแล้ว จะร้องทำไมลูก ตรวจสุขภาพเสร็จแล้วนะคะ ป้าจันเพนคุณแม่คุณยายเขานะคะ วันนี้ก็จะมารับพี่เนไปด้วยนะเขาติดป้ามากเลยนะคะ ร้องไม่หยุดเลยค่ะ ก็สิว่าเขาเสียไปใส่เบิร์ดก็สิว่า เอาไปผูกใส่เหรอ เอาเข้าป่าคืนจะมือนี้ครึมฟ้าครึมฝน เอาเข้าไปป่าคืนนะคะ เมื่อกี้เอาออกมากินน้ำมาพี่เนมากินน้ำแล้วก็มาผูกรอป้าเขาไปตรวจสุขภาพ เอาโซ่ไปด้วยลูก เออ เขามาแล้วล่ะหน่อย จ้า คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก็ฝาก FC ทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามในช่องพายผู้ชายน้องเนเปียกันด้วยนะคะ เดี๋ยวไปส่งหนูเนเข้าป่าแล้วค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ